ให้มันได้อย่างนี้สิครับผม ไม่ได้นอนทั้งคืนครับผม โอ้โห มากะเสียงเพลงยามเช้าและบรรยากาศที่สดใสครับผม โอเค เดี๋ยวเมื่อวานใช่ไหมเราไปจับแองกิโลมาครับผมแล้วก็ดำที่ขี่ แล้วทำไมอ้าวแองกิโลหนูไปยืนอะไรตรงนี้เดี๋ยวไฟก็ไหม้ตูดหรอกฮะไปยืนทำอะไรเนี่ย <laughs> สงสัยจะหนาวนะผมมายืนผิงไฟที่ข้างแคมป์ไฟโอเค แล้วแต่หนูเลย ก็อย่างที่บอกเมื่อวานใช่ไหมแล้วเราก็ไปลบมาด้วย แล้วเกาะก็แตกด้วย เดี๋ยวหาเอาไฮไฮอยู่ไหนวะ ซ่อมชุดก่อนครับผม ชุดไปลบกับไอทีเล็กมาเมื่อวาน โอเคไฟเบอร์พร้อม ก็เมื่อวานเราจับแองกิโลไปใช่ไหมเพื่อที่จะมาฟาร์มหินเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการทำที่กี่ไปด้วยแล้วนะผมก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะผมก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องกันนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องขี่แองกิโลด้วย แต่เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันครับผม ตู้เนี่ยเราต้องทำใช้ด้วยนี่หว่าใช่ไหม อืม มันต้องเอาไว้เก็บของในตัวมันหนักอะ่ะ การที่จะแบกแองกิโลแบบว่าแบกของไปใส่หลังแองกิโลมันจะทำให้เราฟาร์มเหล็กได้น้อยลงนะผม โอเคแองกิโลโอ้โห ได้มาแล้วครับผมนี่เป็นไง ใส่หลังแล้วเท่ขึ้น <laughs> อันนี้มันก็ไม่ใช่โหมดโหมดบูตอนเนาะมันก็อาจจะแบบว่ารับน้ำหนักได้น้อยกว่าโหมดบูตันโหมดบูตอนตุ้ยบูตอน <laughs> เนี่ยมันอาจจะหนักแบบว่ารับน้ำหนักได้น้อยหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้เลเวลสูงนะผมต้องเข้าใจนะเออไม่เป็นไรพี่ก็จะฟาร์มเรื่อยๆแล้วกันนะผมมาดู ดูนะผมก็เวลาฟาร์มเนี่ยให้ฟาร์มหินเหล็กนะ metal rock นะฮะผมก็จะได้ของพวกเหล็กเยอะด้วยนะผมอ่ามันถนัดเลยแหละแองกิโลเนี่ยความจริงพี่สอนมาทุกระบบนะ เราผ่านมากันสามซีรีส์แล้วใช่ไหมตั้งแต่ Ark Mobile อะผม ARK บูตอนแล้วนี่ก็มา ARK เอาชีวิตรอดไปวันๆเนาะซึ่งเราผ่านมาสามซีรีส์แล้วทุกซีรีส์พี่ก็จะเล่นแบบนี้แหละครับผมทุกคนคือมันไม่มีอะไรอัปเดตไง ARK มือถือก็เอาเอาแบบเดิมเนี่ยแหละ <laughs> ดูกันไปอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมทุกคน ถ้ามันมีคนดูแบบเออพอให้แบบ นะ ให้กระชุ่มกระชวยหน่อยพี่ก็จะทำลงบ่อยๆนะผม คือทุกคนอาจจะเริ่มเบื่อแล้วแล้วบางคนอาจจะแบบมันมันอาจจะตันแล้วนะผมสำหรับบางคนเนาะ foundation ต้องใช้ไม้อีก พี่ว่าพี่จะทำ foundation กับที่เผาเหล็กนะครับผม คือมันไม่เหมือนตอนมายุคแรกๆไว้ที่คนแบบไม่ค่อยรู้กันว่าเล่นยังไงเนาะแล้วหลังๆมันก็เริ่มจะแบบว่า คนเล่นเป็นกันหมดแล้ว แล้วก็ไม่มันไม่มันไม่อัปเดตด้วยจริงๆ คนเลยเลิกเล่นไปเยอะนะผม อัปเดตแต่ dungeon dungeon ก็ซ้ำอีกนะ <laughs> ให้ได้บ่นว่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเผารอไว้ก่อนแล้วกันนะผมวันนี้เดี๋ยวเราต้องลงไปล่าไม้กับไฮด้วยจริงๆพี่อยากได้ไฮเพิ่มนะผมต้องไปล่าไดโนเสาร์ล่าสัตว์ซะหน่อยเนาะ โอเคอันไหนที่หนักๆก็ต้องเอาออกแล้วก็เนี่ยที่ต้องมีตู้เพราะอะไรก็เพราะต้องเก็บของในตัวไว้เนี่ยมาแบกไปด้วยแองกิโลมันฟาร์มได้น้อย แต่จริงๆฟาร์มทีดูดิโอ้โหได้เหล็กทีแบบเกือบร้อยอะเกือบร้อยอะผม ถ้าฟาร์มหินจะได้ flint ซะส่วนใหญ่นะผมหินเนาะ ก็ฟาร์มดีครั้งละร้อยเรื่องจะให้เหล็กถึงหมื่นไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผม โอเค เอาหินทิ้งบ้างก็ได้นะถ้ามันหนักนะ ไม่ต้องขนไปหมดครับผม เออแล้วแองกิโลนะผมลืมบอกว่ามันต้องอัพถ้าอยากจะอัพเนี่ยพี่ว่าเน้นไปที่น้ำหนักดีกว่ามันไม่ได้เอาไว้สู้เนาะน้ำหนักเนี่ยจะทำให้แบกของได้เยอะขึ้นนั่นเองครับผม ถือว่าใช้ดีนะเห็นไหมฟาร์มทีทีสองทีก็แตกแล้วนะครับผม ก็เอาชีวิตรอดเดี๋ยวพี่ก็จะเล่นไปจนถึงนู่นแหละไปเรื่อยๆอ่ะให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าพี่เล่นไปยังไงแต่ละวันแต่ละวันเนาะก็ มันอาจจะจบซีรีส์ก็ตอนที่อาจจะไปจับไททันเนี่ยน่าจะจบแล้วนะผมเหมือนบูตอนเนาะบูตอนก็จับไททันแล้วนะผมล่าสุดใครยังไม่ได้ดูนะฮะก็ จัดได้ครับผม อี พี ร้อย ARK บูตอนนะผม อืมเดี๋ยวพี่ว่าพี่เอาพี่ดอนลงมาเลยดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องรอแบบเราทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วก็เรียกพี่ดอนมาด้วยพอพี่ดอนมาปุ๊บเดี๋ยวพี่จะลงไปฟาร์มของแล้วเนาะสิ่งที่พี่ต้องการก็ไม้ฟางแล้วก็ไฮอะไรพวกนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็ต้องเออเนี่ยทำเตามหาเศรษฐีมาเพิ่มด้วย foundation อีก ใช่ไหม จริงๆแล้วพี่ไม่อยากทำเยอะนะเตามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เยอะเอาจริงๆเราเราคือเราแบบไม่ได้รีบร้อนในการเผาเนี่ยเราก็เผาไปเรื่อยๆได้ครับผมในระหว่างวันที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันก็จะแบบเดี๋ยวมันก็จะได้เองทุกคน ไม่ต้องรีบครับผมแต่ว่าถ้าใครรีบก็วางหลายๆเตาก็ได้นะแต่พี่ไม่รีบครับผมพี่ก็เลยแบบ จริงๆแล้วมันใส่เหล็กได้เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะในเตาหนึ่งอ่ะใช่ไหมอ่ะเราก็ใส่เข้าไปครับผมแล้วหาฟางมาสมสมสมเดี๋ยวมันก็ เผาได้เองครับผม เพราะว่าตอนเนี้ยเราเริ่มเข้าสู่ยุคไอ้นี่เลยเว้ยยุคเหล็กใช่ไหม อ่ะแล้วทำไมหนูไม่ตีอ่ะ เพราะมันมีอาหารเออไม่มีนี่หว่าเออ เราก็ไม่มีผลไม้นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวต้องอ่าพี่ดอนมาแล้วครับผมโอเคลูก พี่ดอนมาแล้วได้เสียอย่างนี้เราก็จะได้ลงไปฟาร์มแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปหาผลไม้ให้แองกิโลด้วยโอ้โหแองกิโลทำงานหนักนะผมต้องฟาร์มเหล็กฟาร์มหินแต่ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรกินเลย โอเคไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อไปหา เนี่ยแหละต้องทำฟาว foundation มาด้วยแล้วก็ เป็นเหล็กอะแองกิโลฟาร์มทีอะฟาร์มเนี่ยเราเดินมาทีอะครั้งละร้อยสองร้อยได้แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าต่อไปอะแองกิโลมัน level up เยอะใช่ไหมน้ำหนักมันเพิ่มเยอะเนี่ยมันยิ่งจะฟาร์มได้เยอะครับผม ที่คาโน่มีเนื้ออยู่มีไฮ อืม มีแค่นี้เนาะไฮอะ ยังไงก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มครับผม น้องกบมีไหมเนี่ยโอ้ไม่มีเนื้อขอพี่คาโน่หน่อย เอาเนื้อให้น้องหน่อย เออกินคนเดียวเลยเราเนี่ย <laughs> เราก็ไม่ได้ดูว่าลูกไม่มีเนื้อเออ โอเคไปพี่ดอน ไปกันดีกว่าครับผม โอเคเดี๋ยว มันเหมือนจะหนักตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ เหมือนจะหนักตัวไหนที่ไม่สำคัญเอาออกก่อนดีกว่ามันหนักหนักพี่ดอนเนี่ยแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราไปฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรขึ้นมามันจะแบบ นั่นแหละนะมันมันจะขนมาไม่ได้ไม่ใช่เลยหรอกน้ำหนักพี่ดอนมันไม่ได้จำกัดเยอะนะผม แล้วก็ที่เอานกมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราขี้เกียจปีนเขาขึ้นเขาเหมือนตอนเอาคาโน่ลงไปเล่นแล้ว เราเอานี่แหละพี่ดอนเลยนะผมทิ้งดิ่งลงไปหาของแล้วก็พอติดก็ค่อยขึ้นมาเนาะ น่าจะพอแล้วมั้ย น่าจะเบาตัวขึ้นแล้วครับผม ไป ออกสู่โลกกว้างครับผมวันนี้เดี๋ยวหน้าที่ของเราก็คือไปฟาร์มฟางเพิ่มไม้เพิ่มฟางเนี่ยเอามาเพื่อเผาเหล็กนะผมยังไงเรามีแองกิโลและเราสามารถเก็บเหล็กได้เป็นพันเป็นหมื่นอ่ะหาเหล็กได้เป็นหมื่นจริงๆพยายามขยันฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะเวลาฟาร์มทีก็ต้องใช้เวลานานนะครับผมคือเราไม่ได้แบบเล่นแล้วแบบเออตัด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 ไปให้มันหลายวันไงอันนี้มันเอาชีวิตรอดไปวันๆมันก็อาจจะดูแบบ นะ <laughs> มันก็ไปวันๆน่ะมันต้องทำไปวันๆน่ะ ก็ต้องเห็นพี่ฟาร์มเยอะหน่อยครับผมเอออาจจะน่าเบื่อช่วงไหนก็โกเอาไปนะฮะผม พยายามจะตัดให้แหละแต่แบบ อืม มาฟาร์มต่อครับผมไปลูก ตามพ่อมานะ เดี๋ยวเราฟาร์มไม้นิดๆหน่อยๆก่อนครับผม ฟาร์มเยอะไม่ได้เดี๋ยวหนักตัวเดี๋ยวพี่ดอน <laughs> พี่ดอนบินไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่จะไปหาไฮต่อแล้วผมเออต้องไปล่าสัตว์ล่าเนื้อเพิ่มนั่นแหละ โอ้โหบินเร็วเหลือเกินดอน ถ้าเขาอัปเดตหน่อยนะแบบเออมีไดโนเสาร์เหมือนใน ARK พี ซี เข้ามาเรื่อยๆเนาะ มันก็จะพอแบบไอ้นี่เดี๋ยวเอาฟางเพิ่มด้วยตู้ไม่พอตู้ต้องใช้ฟางเพิ่ม น่าจะได้แล้วไหมอย่างเงี้ย โอเคครับผมได้ตู้แล้ว ต่อไปก็ต้องมีเก็บของไปเอาพวกเตามหาเศรษฐีนะผมแล้วก็ foundation ใช่ไหม อ่าไอ้พวกหินพวก flint เนี่ยมันเอาข้างบนได้จริงๆอ่ะ ก็ไม่ไม่มีปัญหาผมเดี๋ยวพี่เก็บไม้เผื่อไปแค่นั้นแหละ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขา อืม มันก็ได้นะตอนแรกอะพี่ก็คิดว่ามันเป็นเพราะเออมือถือมัน คือถ้ามันมีสัตว์หลายจำพวกเนี่ยมันอาจจะทำให้สะดุดจริงๆแล้วเขาไม่พัฒนา <laughs> เขาไม่เอาเข้ามาแค่นั้นแหละครับผมมันยุ่งยากสำหรับเขามั้งเอามาทำไมเนี่ยล่ม เขาเลยไม่เอาเข้ามาผมจริงๆมันทำได้นะอย่างยูไทเลนัสตอนแรกอะมีมีแผนว่าจะเอามานะแต่ก็ แล้วก็หายไปเลยครับผมใน พี ซี นี่มันมียังมีอีกหลายจำพวกใช่ไหมที่ไม่เหมือนกันครับผม เออได้แต่ฟาร์มไปพาบ่นไปนี่แหละ มันยังมีอีกหลายจำพวกจริงๆที่ไม่ได้เข้ามาแต่โอเคเขายุติในการ อัปเดต ARK แล้วพี่ก็เล่นตามยถากรรม <laughs> เล่นเท่าที่มีเนี่ยแหละจริงๆ บางคนคือเล่นตันแล้วก็คือเบื่อแล้วนะผมก็เลยเออเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะมัน มันจะยังไงอ่ะมันไม่มีอะไรอัปเดตอ่ะอย่างว่าแหละจะให้ทำอะไรต่อถ้าจับกีก้าไททันที่โหดที่สุดแล้ว ยูนิคอร์นอะไรเงี้ย ไม่พอนะถือว่า เดี๋ยวเราค่อยไปทำก็ได้นะเราค่อยขึ้นไปหาหินข้างบนก็ได้ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือมาเอาไม้ป่าวะ แล้วโบกหินอะไรค่อยขึ้นไปให้แองกิโลจัดการโอเค ไปทำข้างบนก็ได้ครับผมเดี๋ยวตรงนี้ล่าไฮเพิ่มก่อนนี่นี่นี่ไงตรงนี้ไฮตรงนี้แหละนี่มาดิมาดิมาดิอืมอืมยังไงยังไงแน่ <laughs> มัวแต่มัวแต่หอนมัวแต่หอนมัวแต่หอนนี่นี่มาดีมาดีเรียบร้อยไปเรียบร้อยไปเออเออมามาวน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 เหรอวนเหรอ อืมนี่อืมเรียบร้อย แม่ ต้องให้พี่ดอนจัดการ แล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยใน ARK มือถือก็มีเกิดมาทุกวันนะผมก็จะดูพี่เล่นกันมาตั้งแต่แรกใช่ไหมแต่ว่าพอเราเล่นไปช่วงหนึ่งช่วงตันๆน่ะมันจะเริ่มหมดความสนุก คือมันก็แล้วแต่คนนะถ้าเล่นได้ไปเรื่อยๆต่อแบบพี่เนี่ยพี่ก็หาอะไรทำไปเรื่อยอ่ะมันก็ได้นะผมอย่างพี่เล่นเอาชีวิตรอดไปวันๆมันก็ดูท้าทายดีนะสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าเออเนี่ยได้เล่นไปกับคนดูเรื่อยๆทีละวันนะผมมันต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นแต่ละวันไง มันไม่ใช่เล่นไปแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันก็น่าจะเบื่อแล้วแหละ <laughs> เล่นมาหลายร้อย อี พี แล้วครับผมสามซีรีส์แล้ว กระเป๋าใครเนี่ยอันเนี้ย เก็บของในนี้ก็ดีนะมันมีผลไม้อะไรด้วย โอเคนี่ไงผลไม้พี่ก็เก็บไปฝากแองกิโลด้วยอะผมไม่ต้องไปแบบว่าถอนฟาร์มนะ <laughs> ดึงทีละอันอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ไม่มีอะไรนะแถวนี้ โอเค ไม่มีตัวอะไรละไป ไปหาต่อจริงๆแล้วพี่มาหาพวกเจ้าหมาน้อยเนี่ยแหละน่าจะแบบล่าง่ายสุดแล้วนะผมเรื่องของไฮเลยอะไรด้วยเนาะ แถวนี้ มีตีเล็กมีไงหมาน้อยหมาน้อยมาดิมาดิมาจอดเดี๋ยวพ่อจัดการเองไอ้หนู หอนก่อนนั่นละหอนแล้วก็หอนแล้วก็มาหอนแล้วก็โดนหอนแล้วหอนแล้วก็โดนโดนหนึ่งจ้าจ้าอาจ้าจ้าวนอาจ้าจ้าวนอะวนวนดิวนดิวนดิ ฮัทโธ ไอ้หนู เรียบร้อยไปครับผม เดี๋ยวพี่เอ้ยโอ้ เอ๊ยยังไงยังไงวะไอ้ตุ่นเนี่ยฮะทำไมมาลอบทำร้ายเหรอ เดี๋ยวให้พี่ดอนกัดแล้วเลยนี่ จริงๆแล้วอย่างที่บอกพี่ว่าพี่จะไปทำ ARK พี ซี ในเรื่องของแบบเอาแบบไม่ลง mod เลยนะแต่จะลงในพวกของไดโนเสาร์ที่เป็นไดโนเสาร์จริงๆอ่ะ เออพี่ก็ว่าพี่จะทำซีอีกซีรีส์หนึ่งแยกออกมาอยู่นะผม ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆวันๆแบบนี้แหละเล่นไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยใน พี ซี มันมีอะไรให้จับค่อนข้างจะเยอะกว่ามากครับผม แต่ในมือถือเนี่ยมัน ตันแล้วพี่จับทุกตัวแล้วมันมีตัวไหนที่พี่ยังไม่ได้จับอ่ะพอพูดปุ๊บคนจะบอกม้าไฟไงฮะพี่นั่นไง <laughs> เฮ้ยฟาวเดชั่นต้องใช้หินอีก เดี๋ยวค่อยไปทำข้างบนทีเดียวละ เอาไม้ไปเอาไม้ไปเผื่อแล้วฟางไปเผื่อแค่นั้นแหละเอ้ยเฮ้ยหมามาหมามา เดี๋ยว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 นั่นแน่หอนก่อนหอนหอนไปก่อนหอนไปก่อนหอนไปก่อน ยังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าข้างเข้าข้างแบบนี้เข้าข้างแบบนี้อืมต้องใช้มีดว่ะ มันไม่ได้จริงๆธนูธนูไม่แรงพอผมนี่มาเดเลียงมาเลียงมาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังเหลืออีกตัวยังเหลือจ้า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  เรียบร้อยไปครับผม ใช่ไหมเมื่อกี้พูดถึงอะไรวะม้าไฟใช่ไหม ใช่ก็ม้าไฟพี่ก็ยังไม่ได้จับเพราะมันหาไม่เจอนะผมรีจนขี้เกียจรี <laughs> เออว่าคนที่เจอก็โชคดีอะผมแต่พี่แบบ รีจนไม่อยากจะรีละจริงๆแล้วอย่างที่บอกบูตอนพี่จบไปที่ร้อย อี พี นะล่าไททันแต่ถ้าอยากให้มีต่อเนี่ยพี่ต้องไปเอา อี พี ของ dungeon ออกเว้ย เพราะ dungeon อะไรเงี้ยก็ย่อลงนะผมมันก็จะย่อออกไปยังสรุปจริงๆก็ยังไม่ถึงร้อย อี พี นะตอนนั้นเขาให้พี่ทำ dungeon รีวิว dungeon เว้ยแต่รีวิวไปได้สักพักอ้าวชิบหาย dungeon เดิมกลับมา <laughs> เลยไม่ต่อเลยโอ้โหอะไรครับเนี่ย แถวนี้น่าจะหมดแล้วไหมแล้วฟาร์มไฮได้ถือว่าก็พอพอสมควรแล้วนะเราเล่นหมาไปหลายกลุ่มแล้วนะผมเจ้าหมาป่าเนี่ย ฟางก็สำคัญครับผมฟางเนี่ยต้องเอาไปเผาเหล็กนี่แหละนี่แหละพี่อยากแบ่งเวลาวันหนึ่งเพิ่มมาฟาร์มฟางเลยเว้ยแต่แบบกลัวจะน่าเบื่อและไอหมา มันมันไม่เคยอยู่ตัวเดียวนี่ไงฮะไหนพวกเองอะมามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้โหมาสามแล้วไงแล้วไงแล้วไง บินไปสิ เออ ขยันมากกันจริง แต่ก็ดีแล้วถือว่าเราได้ของเยอะเลยครับผม ถือว่าพอทำให้เออมันมามันการมาฟาร์มอะไรเนี่ยคุ้มค่าหน่อยครับผม ค่อยๆเล่นกันไปฮะ โอ้โห โอ้ มาหอนอยู่ข้างหลังยังไง เออ อืมหอน หอนบ่อย หอนบ่อย หอนบ่อยเออ หอนบ่อยเหรอ โอเค ชิลจัดเลยว่ะ วันนี้ฟาร์ม ถือว่าก็ได้พอสมควรนะ แล้วเราก็จะได้ไปฟาร์มเอ็งกิโลต่อเนาะ เรามาหาของ ที่ อื้อหือ ไททัน ดอน ดอนลูกพ่อ หายไปไหนวะ โอ้โห โอ้โห ปามี่ เอาอีกเกียวเหรอ ไอ้ชายรักหลงทางในตำนานนี่เอา เอา เอาจริงๆครับผม ไม่ใช่คนนี้ <laughs> มีการวิ่งไปข้างหน้าเฉย ลืมลูกไว้ข้างหลัง โอ้ยหนักตัวอีก ว่า เอาเนี่ยแหละ ขนเนี่ยไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ เราไม่ได้กลัวหนาวเท่าไหร่ครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะ ชุดไอชุดกันหนาวมันหนักด้วย พี่ไม่ค่อยชอบทำ พี่ชอบชุดเหล็กที่สุดแล้ว ถ้าไม่ได้ไปลงถ้ำอะไรเงี้ย ไม่ไม่อยากจะทำเท่าไหร่ครับผม โหย กว่าจะบินถึงเด้อพี่ดอน <laughs> เออ แต่เราแบกของไปหนักเนาะ เราต้องเอาไม้ขึ้นไปนะผมตั้งของต่อ ไม่น่ารีบไปรับครับผม <laughs> ไม่ได้ตั้งใจกดไงไปรับของ เออ แล้วก็ได้ที่ขี่หนักๆมาเลย เพิ่มน้ำหนักให้พี่ดอนอีก โอ้โห กูตัวจะปวด ไม่ได้ตั้งใจกดไง ฝูงบินต่ำเลยทีนี้ <laughs> รับของไปแล้ว โอเค ลูกพ่อลงจอดเถอะ ลงจอดเถอะ ขนาดลงจอดยังช้าเลยอะ เดี๋ยว เอางี้พี่ดอน บินตามพ่อมา เดี๋ยวหนูบินตามพ่อมา ไปเดี๋ยวพ่อวิ่งนำไปก่อน โอเค ตามมาเลยพี่ดอน พี่ดอนบินเร็วอยู่แล้วผมสบายมาก ฮะอะเด้ <laughs> ทำไมพี่ดอนเดิน โอ้โห เดินเฉยครับผมสงสัยจะหนัก เออ เดินมาเฉย โอเคครับผม เดี๋ยวพี่จะตั้งแลนด์มาร์คตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งครับผม เอา founda โอ้โห พี่พี่ดอนมาเดินมาจนถึงนี่เลยเว้ย เดี๋ยวเอา foundation เพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งนะผม แล้วเตาหมาเศรษฐีหนึ่ง ลงมา ไม่ลงอีก เออ แล้วแต่ นี่เรามีหินอยู่แล้ว สร้าง foundation ครับผม ส่วนตู้เราก็สร้างมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นครับผม เราวางได้เลยฮะ เราจะได้เอาของเก็บไปด้วย จะได้เออ เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มฟาร์มแล้ว รู้สึกว่าจะทำอะไรมาเยอะเลยครับผม ยังไม่ได้ฟาร์มเหล็กเพิ่มสักที ฟาร์มไว้เผาไว้เผื่อครับผม แล้วพรุ่งนี้ค่อยฟาร์มฟางอะไรอย่างเงี้ย เรื่อยๆครับผม แล้วพอมีเหล็กเพิ่มเติมเยอะแล้วเราก็ไปหาอุปกรณ์เหล็กมาเลย เราจะได้ craft ให้มันจบๆไปครับผม ก็ว่าอยู่หาตั้งนานลืมอะไรผลไม้ผลไม้พี่แองกิโล <laughs> แองกิโลจะไปฟาร์มแล้วโอ้โหไม่มีของเลยกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมเออเดี๋ยวฟาร์มโอ้โหขนของตั้งหนักไม่ให้กินผลไม้ไม่ได้ไม่ได้ครับผม โอเคลูกกินอิ่มแล้วก็ไป หมดแต่ยืนอยู่เนี่ย นี่แหละเราจะฟาร์มเลยนะผมส่วนหินเนี่ยเวลาฟาร์มเห็นไหมจะได้ flint เยอะกว่านะผมแล้วเหล็กนิดเดียวแต่ถ้าเกิดฟาร์มหินเหล็กที่มันเป็นเหลืองๆมันจะได้เยอะเห็นไหม เห็นไหมอ่ามันจะมีแต่ flint ครับผมซะส่วนใหญ่เลยพวกหินธรรมดาอะไรเงี้ยนะแองกิโลมันไม่ได้เป็นตัวฟาร์มหินอยู่แล้วนะผม ส่วนถ้าเกิดเป็นหินเหลืองๆเหล็กแบบเนี้ยอืมเห็นไหมเหล็กล้วนครับผม ความจริงถ้าใช้ไอ้ pickaxe หรือขวานเฉาะก็ได้เหมือนกันนะแต่ก็อย่างที่พี่ทำให้ดูวันไหนเนี่ยจำไม่ก็ได้วะ วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสามเหรอ ทำไมมันดูร้อนๆสะดุดสะดุดวะ เอาแล้วผมเรียบร้อยแล้วฮะ เครื่องร้อนจี๋เลยวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเด้งอัด <laughs> เดี๋ยวอัดไม่ติดอีกจบเลยนะเนี่ย เออ เอาน้ำหนักไปครับผม เหมือนเดิมฮะ เฮ้ยเครื่องร้อนว่ะ งานจะเข้าอ่ะนะเนี่ยอย่าเพิ่งมาร้อนตอนนี้ <laughs> เออเดินไม่ไป เคดีขึ้นหน่อยครับผมดีขึ้นหน่อยมั้ง ถ้าสะดุดเยอะไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นอย่างนี้เลยฮะ ARK มือถืออะถ้าเล่นไม่ได้ก็เล่นไม่ได้เลยถ้าเล่นได้ก็สะดุดมีอยู่สองอย่างครับผม <laughs> ถ้าภาพมันใส่กิ้งมันก็จะปรับสูงหน่อยมันก็จะร้อนเร็วแล้วก็สะดุดง่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่เอาหินเก็บใส่ไปในตู้แล้วกันเนาะเวลาจะใช้ก็จะได้ไม่ต้องมารีบฟาร์มอะไรนะผม อือหือแล้วก็ตำเตาเพิ่มด้วยเนาะอีกเตาหนึ่งครับผมจริงๆก็ไม่ได้รีบหรอกแต่ว่าก็ก็ทำเผื่อไว้แล้วกัน เคฟินแล้วก็ขาดอะไรไฟเบอร์ ครบครับ จัดมาหนึ่งเตา พี่ทำแค่สองเตาพี่คิดว่าพอสมควรแล้วเพราะว่าไม่ได้แบบ เออต้องไปเร่งเอาเหล็กมันน่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มพวกบูปินของที่เป็นเหล็กมาแล้วเราก็จะได้นี่แหละที่ที่แบบว่าคราฟของเหล็กเรานะผมเราจะไปยุคเหล็กกันแล้วฮะไวเหลือเกินครับผม <laughs> เออแล้วก็ความจริงมันไวกว่านี้ก็ได้นะแต่อันนี้ก็แบบพี่เล่นไปเรื่อยๆอ่ะคิดว่ามันชิวๆดีนะผมทำไปวันๆนะมันมีอะไรทำไง โอเคเผาแพ็คคู่เลยครับผม เนี่ยคือมันหาเหล็กง่ายมากเว้ยหาเป็นพันแล้วทุกคนคิดดูพี่ฟาร์มแค่ทีสองทีได้เหล็กขนาดเนี้ยแล้วถ้าพี่ฟาร์มทั้งวันน่ะเออ โอ้อ่าแล้วก็ อันนี้มันฟรีไอ้นี่นี่หว่า อะไรเนี่ยที่ดำน้ำเรือดำน้ำเนี่ย ก็เดี๋ยวลองกดดูครับผมพี่ยังไม่ได้กดรับเลย ได้เลยวะ ตีนเป็ด เอามันไม่ได้ให้ทั้งชุดหรอกเหรอให้แค่อันเดียว เพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อน <laughs> โอ้โหได้อันเดียว เฮ้อ โอเค ของไม่อะไรไม่สำคัญก็เก็บไว้ในตู้ครับผมแต่ตู้ยังไม่เต็มเพราะเนื่องจากว่าเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราต้องขึ้นขี่แองกิโลใช่ไหมแล้วถ้ามันมีของมันก็จะหนักแองกิโลไปใหญ่ครับผม แทนที่เราจะได้แบบฟาร์มได้เยอะๆเนาะโอเคครับผม แองกิโลไปลูกพ่อเราจะฟาร์มกันเรื่อยๆเลยนะผมทุกคน แต่ว่าพี่ถ้ามันยาวไปพี่อาจจะตัดนะผมเพราะว่าจริงๆเครื่องมือถือพี่มันไม่พอที่จะเก็บข้อมูลขนาดนั้นอะ คือความจริงก็อยากจะกอเร็วๆให้ได้ดูนะแบบเอาคลิปยาวๆแล้วมากออ่ะแต่มันนั่นแหละครับผมเครื่องมันจะเต็ม <laughs> เออฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม อันไหนที่แบบมันไม่ได้แบบนานมากพี่ก็ไม่ตัดหรอกนะการฟาร์มแบบเนี้ยเราจะได้เห็นกันเลยครับผมแล้วก็ฟาร์มแค่แบบนี้แหละเห็นไหม เออเหล็กก็เยอะอยู่นะเยอะมากเลยนะผม โอเค เนี่ยเห็นไหมก็เยอะแต่ว่ามันเดี๋ยวมันก็มีวันหมดนะแล้วไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้มันจะติดบั๊กแบบไม่ขึ้นเหมือนในโหมดออนไลน์หรือเปล่าใช่ไหมบางคนบอกพี่ว่าเล่นออนไลน์แล้วเหล็กตรงนี้ไม่ค่อยเกิดนะผม ต้องลองดูว่ามันจะเกิดไหมเดี๋ยวพี่ฟาร์มเคลียร์ให้หมดแหละภายในวันนี้พรุ่งนี้แหละน่าจะหมดแถบนี้ หนักแล้วครับผมเอาออกแล้วเราก็เอาไปใส่ต่อ ใส่เสร็จแล้วก็เอามามาฟาร์มต่อทำอย่างนี้นะผมทำไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะ แล้วคุณจะมีเหล็กเป็นหมื่นครับผมเป็นแสนก็ทำได้ครับผม <laughs> นี่ อ่าพูดจริงนะเว้ย คือต้องก็ต้องขยันหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็แบกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผม แต่จริงๆแล้วไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้นะ ให้แบบว่าเราลงจากลูกแล้วก็ให้ลูกเดินมันจะเร็วกว่านะผม แต่ไม่เป็นไรพี่อยากขี่มันธรรมชาติดีครับผม level up อีกกบน้อย กบน้อยเอาเลือดไปเนาะ น่าจะเลือดดีสุดแหละน้ำหนักคงไม่ต้องหรอกเห็นกบมัน หนักนิดเดียวมันก็กระโดดเร็วอยู่ครับผม ขาโนไม่ได้ up กับเขาใช่ไหมลูกไม่ได้ up ก็อยู่เฉยๆนะ <laughs> เหมือนจะเป็นตัวปัญหาหรือเปล่าขาโนบอก <laughs> โหดูได้เหล็กดิหกร้อยห้าสิบอ่ะทุกคน ฟาร์มสิบปีก็หกพันห้าแล้วมั้งเอ้ย อะไรครับเนี่ย เป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นอ่ะนี่แหละเดี๋ยววันไหนทิ้งทวนฟาร์มทั้งวันแล้วฟาร์มทั้งวันแล้วอือเขาจะดูอะไรกันนะไอ้ปามี่ดูแต่เองฟาร์มใช่ไหม <laughs> เฮ้ยขาโน เอาดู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  ดูเขาทำ นี่เองมีเหมือนมีปัญหากับพ่อหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีปัญหาแล้วเราเนี่ย แฮ เออเดี๋ยวพี่ทำโทษด้วยดีกว่าว่ะ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะ แล้วโทษมันหายไปไหนวะประเด็นเนี่ย เออ งงเฉยโทษหาย มันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาขมวบเขมือบนี่ว่ะเมื่อวานเหมือนทำไปแล้วนะ ทำไมมันหายวะกลับมา บั๊กเหรอ โทษหายเฉย อืม เอาเท่านี้พอแล้วก็นี่ขอฟางหน่อยนะ <laughs> ยืมฟางจากเตาเผาครับผม เริ่มจะมืดแล้ว โอ้ได้สี่อันพอดีครับผมก็ดีปักสี่มุมเลยนะถ้างั้นอะ มันเริ่มมืดแล้วด้วยนะผม โอเคเราต้องทำให้แบบเหมืองเราสว่างวันนี้ครับผมลงเหมืองฟาร์มเหล็กครับผมเออทำเหมืองฟาร์มเหล็กนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันแบบ นี่เป็นไง ดูดีหน่อยครับผมเอ้ยมันเหมาะสมกับเหมืองหน่อย แค่ปักโทสก็เหมาะสมแล้ว <laughs> แค่ปักโทสก็เหมาะสมเลยใช่ไหมฮะพี่เออนั่นแหละนี่แหละครับผมมันจะได้สว่างขึ้นเยอะนะ เราจะได้มองเห็นว่านี่แหละตรงนี้มันเป็นเหมืองของเรา จะได้ไม่หลงทางครับผม <laughs> จริงๆ ARK พี่เล่นมานานแล้วนะพี่ก็ไม่ไม่หลงแล้วนะหลังๆอ่ะจะมีแบบเออ Minecraft ที่พี่เคยเล่นเห็นไหมหลงเว้ยเมือง Minecraft มันแบบกว้างเกิน แบ่งมาหน่อยเดี๋ยวจุดไฟเลยละกันครับผมอย่างไหนก็ไหนๆแล้วเราจุดใส่ไปเลยละกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะมันจะได้สว่างเพราะเดี๋ยวมันมืดนี่เดี๋ยวพี่จะถึงขั้นฟาร์มแล้วนะคือเราเล่นมาทั้งวันแล้วพี่ก็ ไม่น่าจะได้ตัดตรงไหนนะเท่าที่มีไม่น่าจะตัดนะแต่อาจจะตัดไปบ้างนะผมอันไหนที่มันน่าเบื่อก็ได้นะผมทุกคน เพราะอย่างที่บอกว่าก็อาจจะมีคนที่ดูแบบยาวๆอยากดูยาวๆเนาะก็ใครอยากดูเร็วๆหน่อยก็อาจจะต้องกดความเร็วคูณสองอะไรเงี้ยครับผมมันช่วยได้นะ แต่ถ้าใครอยากดูยาวๆฟังพี่บ่นไปเรื่อยก็ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากฮะ <laughs> เออขอบคุณที่ยังฟังกันบ่นครับผม สี่มุมสี่มุมไอ้แองกิโลบังอีกตัวก็อ้วนนะเราเนี่ยเออ ครบครับผมสี่มุมว้าเป็นไงอะโอ้โหเหมืองเรายังสวย เออ โอเคครับผมนี่คาโน่พอให้อนุญาตให้หนูถอยมาหน่อยนะ นี่จะได้อบอุ่น เดี๋ยวไปไกลเดี๋ยวคาโน่ไม่โดนแบบใกล้ไฟเดี๋ยวไม่อบอุ่นครับผม แล้วเราก็ฟาร์มกันต่อครับผมทุกคนยาวๆนะตอนนี้ โอ้โหเหล็กอย่างเยอะอะ เริ่มมันมันมันมืดมากแล้วไหมเราควรจะนอนได้แล้วไหม พี่ว่าเราควรจะนอนแล้วเนาะ ขออีกรอบหนึ่งแล้วกันรอบนี้ให้มันเต็มกระบุงก่อนครับผม ที่ฟาร์มคือนานมากเลยนะเนี่ยอาจจะต้องตัดตรงช่วงนี้ไปครับผมแต่รู้แต่ว่าฟาร์มได้เยอะเยอะจริงๆครับผม เพราะว่าเราแบบเนี่ยเราฟาร์มไปด้วยแล้วมันก็แบบเดินจับทีนึงได้ทีหกเจ็ดร้อยไหนจะแองกิโล level up นะผมเวลาที่เราฟาร์มเนี่ยแองกิโลจะเอา level up ด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเราต้องเอาแองกิโลไปฆ่าสัตว์นะผมแองกิโลฟาร์มเนี่ยแหละ level up เรื่อยๆเห็นไหมตอนแรกคือมัน up มาตั้งเยอะแล้วครับผมเราก็จัด ลงน้ำหนักให้มันเยอะๆเราก็จะได้เหล็กเยอะๆนั่นเองครับผมโหดูเหมืองไงเป็นไง ยิงมืดยิงสวยครับผม <laughs> มันดูดีมีสไตล์ครับผม <laughs> สไตล์ในปามี่นะผมมันเท่ไปอีกแบบนะ นี่เราไม่ต้องทำอะไรให้มันสวยหรูมากครับผมแค่พอใช้ก็พอ มืดมากแล้วครับผมเดี๋ยวเอาของเก็บตู้แล้วก็เผาเหล็กแล้วก็นอนเนาะนอนแล้วครับผม โอเคอา obsidian อะไรพวกนี้เอามาให้หมดเริ่มง่วงแล้วเนี่ยมันกินเท่าไหร่แล้วตีอะไรแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนวันนี้จะไม่ได้นอนอีกแล้ว <laughs> นานจัดเลยเล่นแต่ละวัน level up โอ้เอาเลือดไปดีกว่าครับผมตอนนี้เน้นเลือดไปก่อน น่าจะได้แล้วแล้วก็เหล็ก ฟาร์มครั้งหนึ่งก็ประมาณหกร้อยเท่านี้แหละหกร้อยกว่าๆนะครับผม โอเคครับผมทุกคนงั้นก็วันนี้ครับผมการเผาเหล็กเหมืองเหล็กจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอนอนแล้วไม่ไหวแล้ว สองคืนแล้วนะผมคืนนี้ก็ยังดึกอีกฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมทุกคน